สวัสดีครับซุมือกับพ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ สิมาเว้า มานำเสนอ ภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ
เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาของมนุษย์เฮาเนาะครับเนาะวัฏสงสารครับ ฉะนั้นเมื่อเจ็บเป็นเอ็นอุ่นป่วยไข้ขึ้นมาโรงพยาบาลซึ่งมีหมอมีเครื่องไม้เครื่องมือดีครับบ่ว่าสิเป็นอยู่หม่องใดก็ตามสร้างในประเทศไทยครับมื้อนี้สิเสนอคำว่าปัวครับคำว่าปัว ออกเสียงว่าปัวนะครับปอปลาไม้หันอากาศวอแหวนคำว่าปัวครับ ปัวนี่ครับมีสองความหมายด้วยครับถ้าปัวเป็นคำกริยาหมายถึงรักษาพยาบาลครับ เอิ้นว่าปัวนะครับ ไปหาหมอ หมอกสิปัวให้สิไปรักษาพยาบาลให้นี่ครับ นี่ก็เป็นการรักษาบ่ว่าสิเป็นเบื้องต้น หรือเบื้องใดก็แล้วแต่ครับ ภาษาอังกฤษก็ to treat illness หรือว่า cure นะครับ นี่คือการรักษาพยาบาลเอิ้นว่าปัวครับ เป็นคำกริยาครับ อีกคำหนึ่งของคำว่าปัวนะครับ เป็นคำนามอำเภอด้วยครับบัดนี้เป็นอำเภออำเภอหนึ่งปูนครับ อยู่จังหวัดน่านครับ ภาคเหนือของประเทศไทยครับ เป็นอำเภอที่มีธรรมชาติสวยงาม มีประวัติความเป็นมาอ่ายาวนานพอสมควรแหละนะครับ ฉะนั้นแหล่งท่องเที่ยวก็มีหลายอ่าและก็พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาอยากสิไปเที่ยวชมพูนครับ จังหวัดน่าน อากาศก็ดีครับ อยู่ทิวเขาทิวทัศน์สวยงามครับอำเภอปัวครับ นี่คือความหมายของคำว่าปัวสรุปว่า ความหมายแรกเป็นคำกริยาหมายถึงรักษาพยาบาล เอิ้นว่าปัวครับอืมเป็นไข้คิงฮ้อน หรือว่าสิเป็นไข้ธรรมดา หรือหนักหนาสาหัสกลับไปปัว ให้หมอปัว ให้หมอรักษา อีกคำหนึ่งครับปัวเป็นคำนาม เป็นชื่ออำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดน่านภาคเหนือของประเทศไทยไปเที่ยวกันครับ
พ้อกันใหม่กับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน และผมธีระพงษ์โสดาศรีในมือต่อไป สำหรับมื้อนี้สำบายดีครับ